งานระดับประเทศ
เพิ่นต้องไปแก้บนนี่เพิ่นว่าเพิ่นมาเมื่อวานนี่เพิ่นต้องไปบนไว้เด้เพิ่นไปบนไว้ว่าจะได้ให้ได้สาวน้อยอีหลีได้อีหลีเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ มีเรื่องราวมาเว้าถึง ความ เขาเรียกว่า ความรู้สึกและกะ ข้อเท็จจริง นะครับที่ออกมาจากปากบอสโจ นะครับ นั่นก็คือฮะ คิวทองบ่คิวทอง นะครับ คิวหายากบ่คิวหายาก เจ้าภาพ ก็จนได้ไปบนครับก่อนสิมา ว่าจ้าง ก่อนสิมาดีลงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจอุ๋งอิ๋ง นะครับ นั่นก็คืองานสนามหลวงนั่นแหละครับ นั่นก็คืองานที่สนามหลวง พี่น้องสิเชื่อบ่ครับว่า ผู้ที่มาจ้างอยู่หลังเวที นะครับ ผู้ที่มาว่าจ้างอยู่หลังเวทีเนี่ย ก่อนสิมาว่าจ้างอยู่ข้างวัดอ้อมน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คืนที่แสดงอยู่ข้างวัดอ้อมน้อยคืนนั้นเป็นงานของกำนันแกะเป็นผู้จัดครับ ฝนตก แต่คนเต็ม นี่คือเป็นบรรยากาศที่ หาเบิ่งยากแต่ว่า นะฮะณวินาทีนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ เป็นปกติไปแล้วครับ เป็นปกติไปแล้ว นะฮะ มื้อนั่นครับเจ้าภาพ ก่อนสิมาจ้าง อยู่ด้านหลังเวทีกับบอสโจครับ เพิ่นได้บนไว้ก่อน ว่าให้ได้คิวเด้อให้ได้เด้อให้ได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ เป็นงานของทางรัฐบาลครับ เป็นงานของทางรัฐบาล วันที่ยี่สิบ นะครับ มกราคม ปีหกหกนี่แหละครับ อ่าปีนี้แหละ ก่อนสิมาว่าจ้างเพิ่นได้บนไว้ แล้วพ่อมาฮอดเป็นช่องว่างเนาะ ก่อนสิไปแสดงเอ้ยเอ็นเป็นช่องว่างระหว่างวัน นะครับสิบเก้าเหรียญอยู่จังหวัดเลยครับ ยี่สิบเอ็ดเหรียญอยู่ทางศรีสะเกษ อืม เดชะบุญเขาเอิ่น นะครับบุญนำผ้า เวลาจัดสรร ทุกอย่างเวลาจัดสรรครับ วันเวลาเป็นตัวจัดสรรเหมือนลงล็อกหรือวางล็อก ให้มาตรงกับวันที่ยี่สิบที่จะต้องว่าง นะครับ ถ้าถ้าเป็นบอกมาผมกับขนลุกนำเล่าบ่บ่เลิกบ่แล้วคือกัน นะครับ พ่อมาจ้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้แล้วเนี่ย ก็สิได้กลับไปแก้บนนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายผมสิให้ฟังคลิป จากปากบอสโจเลยล่ะครับ อ่า เล่าแล้วเป็นคนบอกเอง เขาเอิ่นว่า งานนี่เนาะ ผมว่ามันสิเป็นการเปิด เปิดประตูบานใหญ่ ของวงการ เอาอันดับแรกก่อนเลยเปิดประตูบานใหญ่ให้กับ พ่อโจอุ๋งอิ๋งให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิ่งที่ตามมาคือวงการหมอลำ ศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสานเฮาครับ มันจะเป็นการเปิดประตูบานใหญ่มากครับ ในเมื่อนะครับพี่น้อง เบื้องผู้ว่าจ้างครับ ผู้ว่าจ้างคือรัฐบาลครับ เป็นผู้นำ นะครับ องค์กรบริหาร ฝ่ายบริหาร จะมีฝ่ายบริหาร แม่นบ่ล่ะไอ้กับการบริหารประเทศ แล้วพี่น้องคิดเบิ่งเด้อ ถ้าสมมุติ เป็นตัวแทน ของ วงการหมอลำ เป็นตัวเขาเอิ่นว่าก่อนหน้านี้คือ เพิ่นสิจัดเนาะมอขอนแก่นนะครับเพิ่นสิจัดให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เห็นบ่ มันโยงกันไปแล้ว เพื่อสะถ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋ง เขาเอิ่นว่า เป็นตัวแทนหนึ่งเดียว ของประเทศสิเฮ็ดจั่งใดนี่คือผมตั้งคำถามเด้ หลับตาเห็นภาพคือบอสโจว่านะครับ ก็เหมือนว่าทุกคน ก่อนหน้านี้เนาะ สัตว์ประจำชาติ คืออะไรเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน คือนาคแม่นบ่ครับ ผมไม่รู้เลยครับว่า อนาคตสิเป็นจั่งใดแต่ เท่าฐานะที่เป็น เอฟ ซี เนาะ มองการเจริญเติบโต มองการเติบโตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงณตอนนี้ครับ ก้าวกระโดด ทุกสิ่งทุกอย่างมันประจวบเหมาะแฮง พี่น้องคิดพ้อสิ่งหนึ่งบ่ แต่กี้แต่ก่อนเนาะ บอสโจ เลาไปเฮ็ดคอนเทนต์หยังต่างๆ เลาไปหาคนที่แบบ เว เวลาเลาไป collab หรือว่าไป contact หรือว่าร่วมงานกับบุคคลดังๆอะไรต่างๆ คือเลาสิเด่นอยู่คนเดียวอะพี่น้อง พี่น้องจำภาพที่บอสโจไปงานอ่ามิสแกรนด์ได้บ่ครับ เห็นบ่ พี่น้อง ณ ตอนนั้นนะครับ คิดย้อนไปหลับตาเบิ่งว่า ถ้ามีน้องอุ๋งอิ๋งไปด้วยนะตอนนั้นนะ โอ้โห ผมบอกมาผมขนลุก เมื่อคืนผมก็ได้บอกกับบอสโจ โอ้ยบอสถ้าสมมุติว่าเนาะ ตอนนั้น มีน้องอุ๋งอิ๋งไปนำบอสโจเนาะ โอ้โห ก็อย่างว่า ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไปนำตอนนั้น ก็อาจจะบ่เป็นแนวนี้ก็ได้ วันเวลาเป็นตัวจัดสรรในสิ่งที่เหมาะสม อีหลีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ฉะนั้น เฮาครับ เบิ่งการเติบโตของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบิ่งการเติบโตของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ที่มีพ่อโจเป็นคนพายาง ต่อไปภายภาคหน้าครับ น้องอุ๋งอิ๋ง ลำเพื่อนลำแพง ก็จะโตขึ้นไป เป็นผู้บริหารต่อไป นี่คือสิ่งที่บอสโจเล่า ได้วางแผนเล่าวาดหวังไว้ นะครับ เนาะ โอเคพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งคลิปที่บอสเล่าเว้าไว้นะครับกะฝากไว้มื้อนี้วันที่เก้าอย่าลืมครับไปส่ง สาวน้อย เนาะ เออเป็นวันสุดท้ายในการทัวร์กทมรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาอีกสามมื้อ เป็นงานของป๋าช่วยได้ป่ะนี่ ทางพี่น้องทางบอวินแม่นบ่อ่าถ้าจำบ่ผิดกะถ้าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันต่อไป อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่ทางบิ๊กซีเพชรเกษมครับ เพชรเกษมหกสิบห้าพบพ้อกันครับ สวัสดีครับ
ระดับประเทศ
ครับ
หนึ่งเดียวในวงการหมอลำ
อืม
ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่จะไปงานนี้เด้
ครับ
เพิ่นฟิกมาเป็นสาวน้อยเลย
นี่ก็ถือว่า ผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใน
แม่นครับ
ในฝ่ายบริหาร
เพิ่นเลยส่งทีมงานมาเมื่อวานนี่มานั่งคุยกันอยู่หลังห้าน ก็เลยว่า ศิลปินอาจสินะครับอาจจะไปสักประมาณสิบคนคาดว่านะ สิบเอ็ดสิบสองรวมกันพ่อโจอุ๋งอิ๋ง
อืม
แล้วก็นักดนตรีเฮานักดนตรีชี้รถตู้
โอ้ นักดนตรีเราพร้อม
แม่นนักดนตรีเฮา
ศิลปินเรา นักดนตรีเรา
เพิ่นมีรถตู้บริการให้
อืม
อ่ารถดนตรีสิบสองคน
โอ้
ขี่รถตู้ แล้วก็ ศิลปินนั่งเครื่อง
อืม งานระดับประเทศ
เพิ่นต้องไปแก้บนนี่เพิ่นว่าเพิ่นมาเมื่อวานนี่เพิ่นต้องไปบนไว้เด้เพิ่นไปบนไว้ว่าจะได้ให้ได้สาวน้อยอีหลีได้อีหลีเนี่ย
โอ้ มันเป็นช่องว่างเนาะครับบอสเนาะเว้าถึงนะ มื้อเดียวแบบ
มือเดียวแล้วตรงกัน
ช่องว่าง
ซ้ำซื้อเลขละ
ครับ
ซื้อเลขมีร้อยประตูแต่ว่าถือเลข
ถูกๆแม่น
ถือบ่กี่ตัวถือสิทั้งที่ว่า ความความน่าจะเป็นมันน้อยมากเด้
ครับ
คนที่ถือเลขจากศูนย์ศูนย์ไปหาเก้าเก้านี่ร้อยประตูนะ
อืม
แต่ว่าเอาแค่ประตูเดียวเนี่ย
ครับ
บางคนซื้อเลขแค่ตัวสองตัวแต่ว่าถือนี่มันเป็นอะไรที่แบบ
อืม ทุกอย่างเนาะแบบ มันมา มันมาบรรจบกันอะเนาะ
แมนแมนแมน
คือบาง บางอันเราก็ บ่สามารถที่บอกหรือว่า มันมองไม่เห็นน่ะ ที่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันดี
แล้วสนามหลวงแปดเก้าปีเราได้ไม่มีงานที่นั่น
แม่นครับ ตั้งแต่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานฟรี แล้วก็งานที่ เขาเอิ้นว่า อิหยังล่ะ ศูนย์รวมใจของคนไทยเลยล่ะก็ว่าได้เนาะครับ
เนาะ
สนามหลวงนี่แม่นครับ
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก สมกับ มันมาถึงวันนี้ก็แมันก็มีหลาเพิ่นว่านาเบ้เบ้สิผ้าพอดังนาเบ้เบ้สิผ้าพอรวย
ครับ
อ่า มันเป็นที่สุดยอดมากเฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาที่แบบว่ามาถึงทุกวันนี้แบบ มันเป็นอะไรที่แบบ
ไวเนาะว่าประมาณ แปด เดือนเข้าเดือนที่ เก้า ยังไม่ถึงปี
มีแต่สิ่งที่ดีๆมา
ครับ
สิ่งที่บ่คิดว่าสิได้ไปก็ได้ไปสิ่งที่ว่าบ่เกิดมันก็ได้เกิดในสิ่งที่ตั้งที่ดีได้ในเรื่องที่ดี
แม่นครับ
สุดยอดมาก
อืม